สวัสดีค่ะ พันไม้น่าสะสมนะคะ วันนี้จะพามาดูหน่อไม้หน่อใหญ่ของเรา ที่ทิวไผ่นะคะ ถ้าพาไปเดินจนครบทั้งสวนก็มันก็จะนานนะเนาะเดี๋ยวมาดูผ่านหน่อไม้ที่มันเริ่มเริ่มทยอยออกแล้วเพราะว่าสังเกตไหมคะว่านี่อ่านี่ไงนางเอก คือมันก็จะมีอีกหลายๆนางเอกนะคะนี่ หน่อนี้คือถ้าถ้ามองจากแบบหมายถึงว่าในกล้องมันเหมือนจะไม่ค่อยใหญ่แต่จริงๆมันหน่อใหญ่มากเลยนะเดี๋ยวเอาอะไรมาทาบเอาเอาแขนไหมดูแขนเห็นไหม ปึ๊บเออมันจะได้ประมาณนี้ เนี่ยที่จริงหน่อมันใหญ่หรือว่าแขนเราบวม <laughs> เนี่ยค่ะนี่มี มีลูกด้วยอันนี้มีน้องมัน นี่ไงคะนี่ หน่อเนื้อเนี่ยเนื้อประมาณนี้ถ้าถ้าเราตัดออกมามันจะได้มันจะได้เนื้อหน่อไม้แบบ เยอะมากค่ะนี่เห็นไหมโคนนี่มันแบบอย่างนี้เลยอ่ะ นี่ค่ะเนื้อ สังเกตไหมคะว่าในสวนเราแต่ละกอมันจะเป็นพูนๆนั่นคือการนั่นคือแบบเวลาเราสางแต่งกิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใบมันร่วงใช่ไหมพอมันร่วงเสร็จเราจะมาใส่เนี่ย ปึ๊บคุมคุมหนาๆเลยข้างบนมันจะดูเหมือนแห้งๆนะมองดูเหมือนเอ้ยทำไมแห้งจังแต่ว่าข้างล่างอ่ะคือเดี๋ยวจะ ค้นหาให้ดูว่ามันชื้นแค่ไหนแค่ๆเปียกเนี่ยมันเปียกแล้วเนี่ย <laughs> นี่ไงเห็นไหมมันเปียกเปียกจริงนะเนี่ย ต้องใช้มือข้างนี้เพราะว่าอีกข้างนึงมันเป็นแผล นี่ชื้นมากเห็นไหมเนี่ยเพราะจริงถ้าเราแหวกแหวกแหวกไปอีกเราอาจจะเจอหน่ออีกก็ได้แต่พอดี วันนี้เราแหวกให้ดูแค่นี้กบไว้ <laughs> นี่กบกบกบไว้กบมันไว้ อึ๊บอ่ะเนี่ยค่ะอย่างเงี้ยเขาเรียกลักษณะอ่าเขาเรียกว่าคุมกอ คุมอ่าแล้วก็รดน้ำเอ่อรดน้ำแบบว่าหนาๆอะไรใครที่มีฟางอะไรอย่างเรามีเศษใบไผ่เราก็จะใช้ใบไผ่ในการคุมฟางในการคุมโคน คุมกอเนี่ยค่ะแบบเนี้ยแล้วก็รดน้ำชุ่มๆมันจะทำให้เหมือนคล้ายๆว่า เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ประหยัดการใช้เอประหยัดน้ำด้วยแล้วก็คุมความชื้นในดิน แบบสัปดาห์ละครั้งถึงสองครั้งก็ได้นะคะถ้าคุมลักษณะแบบนี้เออ แปลงข้างล่างแปลงข้างๆทุกคนเนี่ยช่วงนี้คือเราจะทำเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นกิ่งที่เราเพิ่งตัดลงเพื่อเอากิ่งไว้ขายก็จะเป็น กิ่งก้านที่ค้างอยู่นะคะเป็นลักษณะแบบนี้คือเราช่วงนี้คุมคุมกอใครมีฟางคุมฟางใครมีเศษใบไม้คุมใบไม้เศษไผ่นี่บอกเลยนะใบไผ่นี่มีประโยชน์มากมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ประโยชน์จากใบไผ่คือมันเยอะอ่ะพูดง่ายๆอ่ะมันก็หลายอย่างนะคะเดี๋ยวอธิบายไม่หมด เนี่ยแหละค่ะ พาให้มาดู เมื่อกี้มันมีหลายหน่อนะ แต่พอดีน้าเขามาตัดไปแล้ว ดีมีญาติมา แล้วก็เลยได้ให้ดูหน่อนี้ ที่จริงมันมีหลายกอนะคะ เดี๋ยวถ้ามันเริ่มออกเยอะๆยังไงอ่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆพี่ๆไปดูกันนะคะ อ่ะ โอเค งั้นวันนี้จบแค่นี้แหละ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก แค่อยากพามาดูหน่อไม้ <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ